เรากินอันนี้ ทั้งถาดใช่ไหมอะไรล่ะใส่อะไรบอกสิ
ใส่ยาพิษวันนี้ตายกินแล้วตาย <laughs> อันนี้ของพี่ติ๋วมีหอยมีหูหมูต้มสุกหูหมูพะโล้ แล้วก็ตำส้มตำเผ็ดสลบขนมจีน ปีกไก่ทอด เอ่ออะไรนะไส้กรอก
ไส้กรอก
มีไข่สองใบพอดีพอดีเลยค่ะแล้วก็มี ขิงมีผักอย่างที่เห็นนะคะแรดิชขาดไม่ได้คือมะเขือเหมือนตัวเอง
กับ มะเขือโตแหล
เอาปักอันนี้
ของบรูโน่ก็มี ตำมะฮุงกระปุ้นไส้กรอกไข่กุ้งเฉียนหอย
ขาดไม่ได้คือหอยนะมึง
เมียนหอยดอง มาอย่าลืมมา
ลูกนอน
ช่วย
พี่ติ๋วตำ
ล้างมือหรือยัง
ล้างแล้วทำกับข้าวตั้งแต่เช้าเดี๋ยวโดน ตำหมูยอนะคะหั่นเป็นเส้นแล้วก็
อืม
อืม
วันนี้เราแข่งกัน ภาพของไข่ สวย มแมงชนะแล้ว
อันนี้สวย
ภาพอันนี้สวย มันภาพอันนี้อร่อย อืม
บูโน่กินหอยดำ พี่ติ๋วกินหอยขาว
Hello phones
สวัสดีค่ะ
มะเขือตอแหลหมวนเมีย
เดี๋ยวโดน ปากไม่ดี มาค่ะนกแซบแซบมามายุพา โอ้ย
อืม ใครซื้อหอยอันนี้
ผัวไปซื้อให้
อืม
เมื่อวานไปงานไทย
น่ารักไหม
อร่อยมาก
วันนี้เรากินมือเนาะ โอ้ย
เยอะมาก
อืม อืม
หมดไหม
อืมไม่รู้ ฝรั่งกินก็เป็นบ่เป็นกับมือเนาะ
ค่อยๆหัดเดี๋ยวก็เป็น
เนาะ
ทุกอย่าง ทุกอย่างไม่ได้เก่งมาตั้งแต่ในท้องมันต้องต้องค่อยๆหัด
ฮะ
อืม หัดครั้งหนึ่งสองครั้งมันก็ค่อยๆชินแล้วก็ค่อยๆเป็น
อืม
เร็ว
แซ่บแซ่บเมียง แซ่บอีหลี
อืม
อืม
ขอบคุณค่ะลุงวิลาวัน
อ่ะเอาไข่ด้วย
ทักทายเป็นครั้งแรก
อืม กระดาษของเธอ
ของฉันไม่มี
เนาะ กุ้งเชียนหวานหวาน
โอ้ยเผ็ด มันต้องชงอย่างนี้ข้าวปุ้นมันถึงจะกินอร่อย
เหรอ
ไปเอาจานเล็กให้หน่อยได้ไหมคะ
ไม่
จะลอง
ใส่อะไร
จะลอง
เหรอไม่ต้องร้องเอาเอาวาง
โอ้ย
กินเป็นไหม เอาดูสิ บูโน่ทำเป็นไหม ไม่เห็นของบูโน่ ว่าเป็นยัง อืม
อันนี้เส้นพี่ใหม่ดูสิ
อืม
ดูความ ยาวนุ่ม
อืม
โอ้ยเผ็ดบูโน่ชิมของของเมียไหม
อันนี้เหรอ
อืม somtum
Somtum เหรอ
อืม
บัว หนึ่งรูไทยขอบคุณมากครับสำหรับ ดาว อืม อีพออีเมีย ป้าใส่กี่เม็ด
ไม่นับ
ไม่นับเหรอ
เผ็ด
อืม อืม รับมาก
ไส้กรอกงานไทย
อืม ยังบ่เป็นกับมือจริงๆ
หักเอา อร่อย
อืม
อืม จะเล็กชดาเข้ามา
อืม Norcia, it's um it's just a plate of various food ทั้งถาดใช่ไหม
ตำถาด
อะไร ตำถาด
มายายเล็กเดี๋ยววัน หลังจัดให้
Hello Kate. How are you, Kate?
Hello Kate, how are you in Hong Kong?
อืม
To เผ็ด มายายเล็ก
อืม
อืม ขอบคุณค่ะเข้ามาแล้วแชร์แล้วขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากมาก ดอกไม้เยี่ยมเอ็ดลุน อีจี
เผ็ดมาก บุนุกินหูหมูดู
บัว Hello Ronaldin.
อืม
Thank you for watching. สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะน้องเคยอุบลคนกสินเข้ามากินน้ำกันเดี๋ยวตำถาด
อืม รีบ ใกล้จะหมด แซ่บแซ่บ
ครัวยายเอี้ยงเข้ามาสวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรนะ
น้องครัวยายเอี้ยงน้องปานเข้ามาสวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ครัวยายเอี้ยง ห่วยมึงจะถามทำไม
ฟังผิดเหรอ
ทำไมอ่ะ ครัว
ลูกนอน
ห่วย
Thank you Mina.
ครัวยายเอี้ยง เป็น kitchen ห่วย
That's all. อืม
คิดว่าอะไร
Thank you Mina for the stars. อุ้ยโทษที
อย่าทำนิสัยอย่างนี้ไม่ชอบ
อย่าดัง Natalie's sleeping. Okay.
นี่นะ
She's tired. Thank you, Mina.
ขอบคุณค่ะ
Thank you very much.
พระจิตขอบคุณค่ะแชร์แล้ว
อืม
อืม บุญว่าไม่กินชิม
บรูโน่ไม่กินชิม ถ้าบรูโน่ไม่กินก็ชิมทำไม
ไม่ เมียทำอร่อยลองชิมดู
เหรอ
โอเค
อืม
มันไม่ตายปีกไก่ทอด
ครับ
มันอร่อย
รู้ไหมอะไรตายเมียบุญ ลูก
อย่าด่าผัวบังเกิดเกล้าเดี๋ยวเหอะยายเล็ก
ยายเล็กนี่อย่างล่ะ
ปากไม่ดี ต้องด่า
ทำไม ปากไม่ดีเหรอ
บางครั้งปากไม่ดี
ยายเล็กเหรอ ทำไม
ไม่ตู้นั่นแหละปากไม่ดีไม่ใช่ยายเล็ก
ชัดทำไมเอามะเขือเทศมาวางทีนี้
ก็ตูชอบกินไม่ใช่เหรอ
ถ้าอยากชอบไปขอไปเอาเองห้อยห้อยห้อย
โอเคโอเคโอเค โอเค บูโน่ลองกินตำหมูยอดู
บัวบัวมัก
ไม่ บอม
บัวบัวมัก
โอเค ทุกคนต้องลองนะมักบ่มักก็ต้องลองนะบูโน่ไม่ใช่ไม่มักก็คือไม่ลองมันไม่ใช่นะเป็นเกิดเป็นมนุษย์มามันต้องลองทุกอย่าง
ผู้หญิงด้วยไหม
แม้แต่ขี้บางคนยังชอบเลย
รู้ไหมรู้ไหมทำไมบูโน่ไม่มัก เคยกินแล้วมันไม่แซ่บ
รู้ได้ไง
ก็จิ้มเนาะก็ใส่ปากก็เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวก็ ไม่อร่อย
เพชรพี่น้อง
อืม
พูดไทยเก่ง เถียงเมียเก่ง เมื่อวานนี้ไปไลฟ์สดที่งานไทยเนาะ
ไม่เอา
กับเคยกาฬสินธุ์
ไว้กาฬสินธุ์
คุ้ยกาฬสินธุ์จ้ะ เป็นคนไลฟ์สดพี่ติ๋วบะไลห้อนแห้งเมื่อวานนาตาลีปวดหัวเลย
อืมฮอดกับตาย
นาตาลีแบบ ไม่ไหวเลยร้อนมากจนนาตาลีปวดหัว
ไม่มีลมด้วย
มันไม่มีลม
อืม
อืม เจอแฟนคลับเยอะด้วยโห
ครับผม
ลากกันไปลากกันมาถ่ายรูป
เบื่อแหม
อะไรเนี่ย
เหมือนเหมือนที่เราไปเที่ยวกับดาราเนาะ ทุกคนอยากถ่ายรูปกับ
บรูโน่
ดาวกาฬสินธุ์ อืมผมมีใคร
ติด ติดตาม ติดตามทั้งสองคนชอบบรูโน่
อีหลีบอก
อืม
น่ารัก
ขอบคุณค่ะขอบคุณห้าพันฝากเข้ามา หญิงใหญ่เถียงอาแม่ติ๋ว เถียงแม่ติ๋วบนเถียง
The highest degree reach in Switzerland ever? I don't know.
สด
thirty-six, thirty-eight, something like this maybe?
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำอะไร
เอากระดาษไปเช็ดจมูก
อืม
น้ำส้มตำมันไปไหนหมด
ตรงนี้
จะสด
เนาะ
เผ็ดแห้งพี่น้อง
Anna, oi. Bom, bom dia. Good evening to Narita, Japan. Konnichiwa. How are you?
โกนิชิวา เพิ่นหยอกกัน น้องเคยกาฬสินธุ์ทำมีเวลามาพ่อกันเด้อ มาคอลแลบกันกับพี่ จุ ตัวหาตับกับเนื้อมาเฮามาจุกัน
Tidar, you have to learn Thai.
พี่ติ๋วอยู่
Can you speak English?
อืม little bit
A little bit.
อื ม
And you have spicy ระวังเด้อเม็ด
ฮะ
เม็ดพริก
เม็ดพริก อืม ไม่เป็นไรจะปลูกไว้บนหน้านี่แหละ
เข้าตานะ
ขอบคุณค่ะ
Saluti all'Italia.
อืม
อร่อย กระปุ้นจะหมดแล้ว
มีอีก
อืม
ของหนู อย่ามันกระดิด
อืม Tutto bene Paola, grazie. แซ่บแซ่บ
แซ่บปอพี่จิ๋ววีรพันธ์มา
Good morning Georgiana.
มาริวันมา นันทนาด้วย สุภาพรวัชรีมาค่ะมา จุลนี เออยูระยูยารุณีมาค่ะ จันทีมาด้วย
กระปุกก้าสวัสดีครับ
เพชรแห้ง
บ่เผ็ดแห้ง
สงสัยจะไม่หมด เยอะเกิน
อืม
กินหอยขาวกันพี่น้อง
อืมบ่ต้องกินหอยดำหอยขาวบ่ชอบ
อันนี้เป็นหอย ไม่ใช่หอยหวานเนาะ เขาเรียกว่า อันนี้เป็นหอยชฎา หรือเปล่า
เนาะ
ไม่รู้จ้ะ โอ้อย่าขาดนะก้นออกมาว่า ชอบกินตูด ชอบกินตูด
อันนี้หอยชะดาเหรอเหมือนเหล็กชะดาเหรอ
โอ้ย ชอบกินตูดค่ะ ตูดดำๆ ชอบ ชอบ นี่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  อืม ดำดี ดำดูด ตูดดำ รู้ไหม
บ่รู้
เออ ไม่รู้ก็รู้ซะ ดำดี ดำดูด ตูดดำ
เนาะอืม
กินปีกไก่ดูหรือยัง
บัว
กินแน่
อย่าเฝ้า
เปลือกหอย
เข่งแควขอบคุณมากครับสำหรับดาวขอบคุณอะไรเด้อโอ้ยเยอะอยู่
กินไป
อืม
มีคนถามบรูโน่ กินแซนด์วิชเป็นหรือเปล่า
Ja. Sandwich?
อืม
อืม แซ่บด้วย
ใช่ไหม
แซนด์วิชอะไร
มีหน้าให้อีกแล้วร้อยดวง
ขอบคุณไล
มีหน้า
Hallo Monik, gell fein. Aber gewöhnungsbedürftig. Und heute, das ist typisch Nordoststil. Alles mit der Hand.
แซไฟ Schweineohr
Die esse ich nicht.
Schneckli
Esse ich auch nicht.
Chicken Wings
Die kann man nehmen. Fons,
อืม
no, we are Thai Isaan.
Wurst ไทย
Vom Galasin. Kate, this is traditional northeastern style, uh, a food plate with rice, noodles, papaya salad.
มีคนถามเราอยู่ไหน
เราอยู่สวิตเซอร์แลนด์ครับ ครับผม ไม่ใช่อยู่ ไม่ใช่อยู่ประเทศไทยเนาะ ยังอีกสองอาทิตย์เราไปเที่ยวเมืองไทย อืม เราไปกี่อาทิตย์ สี่อาทิตย์ อย่าขโมยเด้อ ดีใจได้ไป บูโน่ไม่ได้ไปเที่ยวเมืองไทย สามปีแล้วเนาะได้ไหมสี่ปี
มาค่ะมาทานด้วยกันเผ็ดพี่ติ๋วพูดไม่ได้
ไม่ต้องพูด
เผ็ดมาก
อืม Du das ist sehr fein. Mabuhay Tita.
มาบูไฮ
Tita Tordido.
โอ้โหขอบคุณค่ะคุณสมใจไม่ไม่มีดาวให้แต่มีใจขอบคุณมากค่ะน่ารักมาก
Und Monik, Schweinsöhr.
ขอหนึ่งแชร์ค่ะ
Du tust doch auch ein Schweinsbäckchen essen, oder nicht? Ist das nicht eine Spezialität? Sehr fein, übrigens. Die Schweinsohren, mm, sind selber gemacht.
อืม
Das Würstchen.
จริงๆแล้วพี่ติ๋วจะต้มทำทำหมูห้อง มันไม่ห้อง
Oh, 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 oh,
มันมันร้อง
oh. Mm.
ก็เลยหั่นเลย
Kate, I like I like it spicy, but not as spicy as you.
ทูชิลี่
That's enough for me.
ฟ้าเอ่อเนี่ยสามสิบเกือบสามสิบพูดว่าไงยี่สิบกว่า
She al- Theo has almost thirty chilies in her salad. She's crazy.
อืมน้องลักษณะที่เราเข้ามาสวัสดีค่ะ
Mm.
ถาวรสวัสดีค่ะหญิงใหญ่ใจดีมาหิวหิวมาด้วยค่ะเด้อ สมใจมาเด้อแชร์แล้วขอบคุณหลายๆค่ะ
Mm-hmm. Kate loves the snails.
อืม I like to make for you, Kate. You must to come in Thailand.
Yes, or we come to Hong Kong.
อืม Although we see we see together in Hong Kong one time. I love to cook for you.
We see each other. Mm.
เผ็ด
อร่อย อืม
แต่เรามีแก้เผ็ด
อืม
เมื่อวานนี้ไปไปซื้อทุเรียน
อืม
เดี๋ยวจะกินทุเรียนภูเขาไฟให้ดูครั้งแรก มันจะเป็นยังไง
ครับผม ภูเขาไฟ
อืม
เหรอ
อือฮึอยู่นี่ภูเขาไฟ
โอ้ยบอกเป็นหยังอยู่ในถุงก็ไม่ แล้วลุกมันเบลอมันมืด
ไม่มืด เมื่อวานน้องใจดี ร้านน้องชื่ออะไรนะ
อืม
ให้แก้วมังกรมา
จำไม่ได้
เยอะมาก
อืม
เราซื้อลูกเดียวให้มาตั้งสามสี่ลูก
เมียน
อืม ชื่อร้านอะไร
จำไม่ได้ มันเป็น Confresh Connect เนาะ
อืม
ใช่ไหม น่ารัก
อยากเห็นตัวจริง แมนแมนอะไร มัน มันดี
มันนี่มันนี่จาน
ใช่ไหมคะ อยากเห็นตัวจริงทักได้ค่ะ ปูโน่ทำไมไม่กิน
กินมาแล้วหนึ่งอัน
ไม่ ไม่ใช่ สองอันยังอยู่ตรงนี้อ๋อเหรอ กินเมื่อไหร่วะ มองไม่เห็นกินใหม่
เมื่อ เมื่อกี้
กินมองไม่เห็น กินให้เมียชื่นใจหน่อย
โอ้ ย คุณเมียขอร้อง
อืมคนหัวเมียขอร้อง
ขอร้อง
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 กินให้ดูหน่อย
คุณแม่ขอร้อง
อืม กินให้ดูหน่อย
บัว บอกให้ เอฟ ซี เมื่อวานเราไปไปไหน
หืม
เมื่อวานเราไปไหน
ไปงานไทยที่โลซาน อูชิ
งานไทยเสร็จเราก็ไปที่ไหน
น้องกั้งเข้ามาสวัสดีค่ะ
Hello Dolce, how are you today?
แซบแถบดากแมนอยู่จ้ะ มาค่ะ สุวรรณี
เสียบดากยังไม่เสียบ
สุวรรณา
พรุ่งนี้ก็เสียบ
แอปเปิลแอปเปิลนี่เป็นแฟนเปิ้ล เมื่อกี้เนี่ยเปิ้ลโทรมา
อืม สวัสดี อืม
บอกสวัสดีหลานสะใภ้
สวัสดีแล้ว
เหรอ
ขอบคุณมากครับสำหรับดาว เจ็ดสิบห้าดวงขอบคุณอะไร รวมแล้วเราเป็นเราลืมอะไร
ลืมอะไร
แคบหมู
อืม
แม่นปะ
แมนยู นี่เนี่ย
เป็นยัง อืมปั๊บ
จากเชียงใหม่สวัสดี ค่ะ
Super hot in Canada, is it?
จากเชียงใหม่เดี๋ยวเจอกัน
Today it's a, a little bit fresh, fresh apple.
แอปเปิลบอกคาโลบูโน่
Hi. Not fresh. It's um, it was very hot also yesterday,
แอปเปิลต้องเรียกนะบูโน่
but um, today it's cool.
ขอบคุณดาว ค่ะ
It's easy.
ชื่อไปเร็วมากชื่อไม่รู้ชื่ออะไร
Mm-hmm.
แชร์แล้วขอบคุณค่ะชะอ้อน พี่ติ๋วเพชร
เหรอ
วันนี้มาแบบบูโน่ได้เมียใหม่
จริงเหรอ
ใช่ไม่เห็นการแต่งผมหรอ
อ่า
มาจาก
มันไม่ได้อย่างนี้
เซาท์อเมริกา เออไม่ใช่เซาท์แอฟริกาดูเสื้อก่อน
ดูดากสิ
อ่ะดูดักเหรอ
บอกว่าก็พูดเล่น
เอา ไม่ก็จะพูดจริงๆอ่ะพูดเล่นไม่เป็นคนเนี้ย
อืม
ของบูโน่แซ่บบ่
แซ่บอยู่ มันเยอะ
สู้ของพี่ติ๋วไม่ได้สรุป มีแหง
พี่น้องเป็นอันนี้ เอออันนี้ อันนี้คนไทยกิน
อ๋อมันแซ่บเนาะ สมหน้าสมน้ำหน้า สมน้ำหน้า
อืม บาท
แล้วแล้วฝรั่งกินไง
ฝรั่งกินอย่างนี้ เงียบ เงียบ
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 เงียบ เราอยู่ห้องนอน ไม่ได้อยู่ เวลากินข้าว
อ้าวมีหน้าฝรั่งกินอยู่ห้องนอนเสียงดัง นะ กัดกัน พี่ติ๋วกินกับข้าว พี่ติ๋วกินกับข้าว แต่บูโน่เขาบอกฝรั่งกินเงียบเงียบ
เงียบ
แต่เวลาอยู่ห้องนอนกินโอ้โหเสียงกินเบาๆหน่อยเดี๋ยวเพื่อนบ้านได้ยิน
เงียบ
แปดพวก
อืม
อยากห้ามอยู่
<coughs> โอ้ยพริกเขาคออ่ะ
น้องกั้ง
อืม
ขอบคุณดาวค่ะเยอะมาก
อืม
เคสบอกว่าพูดเรื่องอะไรกันชื่อชื่ออะไร โคม ชื่ออะไร
โอ้ย คอยส์
ชื่ออะไรนะ
คอย คอยส์
ก้อยหรือเปล่า
คอยส์ อืม เวลากินกาแฟด้วย แม่นบ่
อืม
โอ้ยพริกเข้าคอ
เผ็ด น้ำตาแตกพี่น้อง จะบอกเลยฝรั่งกินชอบกินเสียงดัง
เอ้ยจะร้องไห้พริกเข้าคอ <coughs> โอ้ยเกือบตาย
ที่กินที่กินกับข้าวเนี่ยกินเงียบ
เมียน
ที่กินเดซเซ่เนี่ยหืมเสียงดัง สะกิดดากไว้เลย เดี๋ยวเพื่อนบ้านตกใจ
บ้านอีพ่ออีแม่
อีพออีแม่อยู่สวรรค์
รู้อยู่พอดี อืม
ขอบคุณหัวใจเยอะๆค่ะกัน อันโอ้ยอันบอกออกภาษา
ชนมาตาดาใครฮ่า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 ใช่
อีหลี
มาริยา
รู้ไหมฝรั่งเขาพูดว่าไง เวลาเขาบอกเขาเบาๆเขาพูดว่าไงมันเป็นเรื่องของธรรมชาติ
เมียง
ไม่แมนอาย
อายเหรอ
อาย
อืม
มันไม่ใช่เรื่องมันเรื่องธรรมชาติถูกต้องแต่คนไทยอาย
อืม คนไทยอายเหรอ
ใช่คนไทยจะกินแบบจิกหมอนแบบกัดปากจิกหมอนเข้าใจคำว่ากัดหมอนแล้วจิกปาก
อืม
กัดปากตัวเองไหม อย่างเงี้ย
อืมมวนขี้เนาะ
เออประมาณนั้นแหละก็จะควบคุมอารมณ์ตัวเองก็จะ นึกออกไหม อะไรอย่างเงี้ย
ฉันรู้
สิงโตตื่นหรือยัง
บัว ไม่ตื่น
ควบคุมอารมณ์ แต่ฝรั่งนี่ ไม่ควบคุมอารมณ์
เวลากินข้าวก็ไม่อายนะ
ไม่อายอันนี้มันเป็นเรื่องกิน แต่อันนั้นมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติแต่มันจะต้อง คือ ไม่ใช่ว่าธรรมชาติแบบว่าไม่แคร์โลกมันต้องแคร์ เพื่อนบ้านด้วยเพื่อนบ้าน มันก็นอนไม่บอกอีหานี่อีหานี่มึงทำอะไรเมียกู อะไรเงี้ย
มันก็อิจฉา
เออนั่นแหละ
อืมเรามีเพื่อนบ้านมันออกไปแล้ว ใช่ไหมจำได้ไหม
เพื่อนบ้าน
ป้า เด็กวัยรุ่น ป้าแบบ
ตอนเช้าตีสี่จะได้ยินเสียง
อืม ตุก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 เออ
ตำ somtum ทุกวัน
อุ่นทำแรงด้วย
แล้วได้ยินเสียงด้วยตอนตอนพีทสุดท้ายอ่ะได้ยินด้วยตอนเริ่มต้นกับตอน
แต่อืม ใช่
กับตอนสุดท้ายได้ยินหมดเลยสักพักเสียงน้ำเปิด
อืม
บรุโน่อิจฉาเขาอยู่พักหนึ่ง
ไม่อิจฉามีความรู้สึกเป็นคนไทย มันหิว somtum ก็ทำ somtum ทุกวัน สองทีสามทีอาหารเช้าก็เป็น somtum ก็ตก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 
จริงๆอันนี้เรื่องจริงไม่ได้พูดเล่น
เออ
แล้วทีนี้วันเสาร์อาทิตย์น่ะโอ้ my god
Narilak, I'm forty-four years old. Whoops.
ของพี่ติ๋วเครื่องเยอะ
No.
แต่ใส่น้อย สองตายายพูดเรื่องอะไรกัน แฟนเราก็ไม่อยู่ ใจเย็นๆอดเอา
อืม
มันแบบ มันบ่มันบ่หิวบ่หิวตายคือหิวเข่าดอก อดเอาอีหล่ะขอบคุณค่ะ สำหรับดาวร้อยดวงใครไม่รู้ชื่ออะไรอ่านยากๆ
อืม <coughs> Zulaika, Coco, yes, thank you very much.
ขอบคุณค่ะ
<coughs> โอ้ย
อืม ถาดบรุโน่จะหมดแล้วเก่งมาก
มันก็มีอาหารเหลือ
ของพี่ติ๋วเยอะ
ครับประมาณ ไม่ต้องยก
หอบแห้งๆ <laughs> หอบไหม
หอบ
บรูโน่หอบไหม
อืม
อืม โอ้ยอิ่ม มาเก็บอันนี้ไปหน่อยเดี๋ยวจะพาอันนี้ให้
อืม
ยังไม่ได้กินเบบี้จ้ะหรอ อืมหวาน
ไม่เอา โอ้ยติ๋ว
สวัสดีทางนอร์เวย์ค่ะมาริดา อากาศเป็นไงบ้างทางนอร์เวย์ที่สวิตเซอร์แลนด์อากาศวันนี้ ดีหน่อย
สวยสีอืม
คือไม่ร้อนมากแล้วก็ไม่ คือ ไม่ร้อนมาก อากาศ
อืมอากาศดี
พอดี อดเอาคุณน้อง พี่ติ๋วไปเมืองไทยเทละสามเดือนครึ่งพี่ติ๋วบ่อยาก หรือจะเป็นน้ำความเถ่าเขากับบรุ
How are you?
ก็ก็บอกว่าเท่าเนาะ
What time is it? It's
บ่หิว
two thirty.
บ่หิวผัว
No. บ่หิว
อืม
ลูกก็ยังไม่อิ่ม
ไม่ถ้าไปเมืองไทยสามเดือน
อืม
สามเดือนครึ่งไม่หิว
อืมบอกเป็นยังก็ดีอยู่
ผัวหิวไหม
หิวอยู่
แล้วผัวไปกินที่อื่นไหม
ไม่ได้ไปกินที่อื่น กินอยู่บ้าน ทำ
ไม่
ทำกับข้าวเอง
<laughs> ตำ somtum เอง